ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลงแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ ชุดเน้นชุดฟันธงนะครับ ครับพี่น้องเขาก็เบิ้งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับถ้า ยังพันในมั่นใจในตัวของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่า สูตรไหมนะครับของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คลิปที่แล้วนะครับแอดลงเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะสูตรใหม่นะครับตำลาวเลขวิ่งนะครับ กับของเซียนนาดีนะครับมาห้าตัวเดียวนะครับ ครับสูตรเก่านะครับมาศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรเก่าดั้งเดิมนะครับมาศูนย์นะครับสูตรใหม่มาห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ พิจารณาเอานะครับพี่น้องครับแอดให้เป็นแนวทาง ให้พี่น้องเพื่อบางที่มันมาเนาะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับแอดจะลงเป็นห้าน้อยไปพร้อมนะนะครับพี่น้องซี่ห้าน้อย ห้าน้อยกับลาวพัฒนา ครับเพราะว่าตัวเลขฟันตัวเดียวกันนะครับพี่น้องซี่ เลขวิ่งนะครับ ครับเลขวิ่งฟันตัวเดียวกันนะครับ ครับงวด ประจำวันที่ ยี่สิบห้าเนาะห้าน้อย ครับพี่น้องซี่นี่ห้าน้อยเอาห้าน้อยพี่น้องเขาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ วิ่งลูดห้าตัวเดียวนะครับพี่น้องซี่ ครับห้าตัวเดียว ครับชุดจับคู่นะครับมีทั้งเบิดอยู่แปดคู่นะครับแปดคู่ ครับก็มีห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ครับถ่ายแอดลงห้าน้อย ตรงกันกับมือหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ลงห้าน้อยยังได้ออกไปออกเล่าน้ำทุกเทือนะครับพี่น้องซี่ตามที่แอดสังเกต ครับห้าน้อย ครับเล่ามักจะตามห้าน้อยคือกันเนาะครับเนาะ ครับจับคู่นะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะครับ ครับแถวที่สองก็มีห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะครับเน้นที่สามคู่นะครับ ห้าสี่นะครับห้าหกห้าเจ็ดนะครับสำหรับห้าน้อย ครับห้าน้อยจะเน้นอยู่ที่พิเศษนะครับเน้นที่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับเนาะ ครับส่วนมากจะออกกาชาดนะครับกับเฉพาะกิจนี่ออกก้อนหมูเลยนะครับพี่น้องซี่ที่อัดลงไป จะไปเข่ากาชาดกับเฉพาะกิจ ดูกมูนะครับ ครับมาเบื้องลาวพัฒนานะครับพี่น้องซี่ ลาวพัฒนาของเซียนนาดีกับฟันห้ากับศูนย์นะครับเนาะ ครับเพราะว่าสูตรเก้าห้องแอดนะครับ <coughs> มาศูนย์นะครับสูตรเก่าดั้งเดิมนะครับสูตรใหม่ มาหานะครับ ได้อย่างละสองคู่นะครับได้อย่างละสองคู่นะครับพี่น้องซี่ ผลงานรอบที่แล้วของแอดของแอดนะครับ หลุดเด้อพี่น้องซี่ครับหลุดนะครับ <coughs> ครับชุดจับคู่นะครับเน้นๆที่สี่คู่นะครับเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ครับเลขห้าติดมาในสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับเนาะเลขวิ่งสูตรใหม่ ครับมันเด่นมากก็คือหาศูนย์กับ หาหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เน้นสี่คู่นะครับพี่น้องชี่อัดไปกลับพร้อมให้พี่น้องเขาเบิ้งซื้อนะครับ ครับบางท่านก็ว่า ถ้ามันออกมาแล้วไม่ได้กลับบางท่านพี่น้องบางท่านว่าเนาะพี่น้องชี่กัดนะครับ <coughs> ครับถ้ามาหลักศูนย์นะครับ <coughs> ศูนย์สองสองศูนย์ ครับถ้ามาหลักศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์นะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับพี่น้องซี่ลาวพัฒนา ครับมือเดียวกันกับ ฮานอยก็คือมือนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ สูตรใหม่วิ่งห้านะครับ สูตรเก่ามาศูนย์นะครับพี่น้องซี่อัดจับกันเลยใส่กันเลยเนาะครับเนาะก็คือหาศูนย์ ศูนย์ห้า หาหนึ่งหนึ่งห้านะครับศูนย์สองสองศูนย์นะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์พี่น้องซี่กะ พิจารณาเอานะครับตัวเลขของแอดมีอยู่สี่คู่นะครับ ไปกลับไปพร้อมนะครับพี่น้องซี่ เอาพี่น้องเฮ้านะครับเตรียมตัวแคปหน้าจอเทิงห้าน้อยเทิง ลาวพัฒนาใส่กันเลยเด้อนะครับในคลิปเดียวกันนะครับเนาะ เอาทวนอีกรอบเนาะพี่น้องซี่ ครับทวนอีกรอบนะครับ ครับฮานอยวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับวิ่งรูดห้าตัวเดียว ครับจะเน้นที่พิเศษปกติ วี พี นะครับ ครับจับคู่มีอยู่แปดคู่นะครับพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ครับเน้นให้พี่น้องเข้าสามคู่เด้อนะครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ อย่าลืมไปกลับนะครับ ครับส่วนลาวพัฒนาฟันห้า นะครับ ฟันห้ารูดห้าฟันศูนย์รูดศูนย์นะครับเนาะจับคู่เน้นๆห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์นะครับพี่น้องชี่ ครับพี่น้องแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอนะครับพี่น้องชี่ ครับรอบนี้ลงสาจังหน่อยเนาะครับเนาะ ครับว่าจะเดินทางไป ตามตัวเลขแนวทางน้องแอดยาดานะครับหลังจากนี้แล้วก็แอดก็จะเดินทางนะครับพี่น้องซี่ ครับไปตามเพราะว่าเลขวิ่งของแอดยาดา รอบที่แล้วเพิ่นฟันสามตัวเดียวเนาะครับเนาะไม่อีหลีนะครับแต่ว่าชุดจับคู่ บ่เข้านะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งของเพิ่นนะครับแม่นนะครับของน้องยาดา ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปเทิงเลขวิ่งของแอดสูตร ไม่ไว้น้ำนะครับสูตรใหม่ห้าตัวเดียวนะครับ ครับทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าเนาะพี่น้อง สูตรเก่ามาศูนย์นะครับสูตรใหม่มาห้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดจะเดินทางแล้วเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเฮา สุขๆมันๆเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อแลงสองทุ่มยี่สิบห้าโดยประมาณนะครับ ครับ